สวัสดีครับคุณครูทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมาแนะนำแล้วกันเนาะว่าการที่เราไม่ต้องมาก๊อปรายข้อเนี่ยเข้าไปใน Google Form เนี่ยทำยังไง เนาะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าต้องไปนั่งก๊อปรายข้อ เดี๋ยววันนี้มาสเตอร์จะพาทำไปทีละขั้นตอนนะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่าทำครั้งแรกแล้วก็จะทำได้ได้เลยเนาะ อันดับแรกเลยนะครับ คุณครูจะต้องเปิดไปที่ ข้อสอบของคุณครูก่อนนะครับ หลังจากที่คุณครูเปิดไปที่ข้อสอบของครูแล้วนะครับ ให้คุณครูทำการคลุมดำไปที่ตัวเฉลยของข้อสอบในแต่ละข้อนะครับ ก็คืออย่างยกตัวอย่างที่ข้อหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับมาสเตอร์ก็คลุมดำไปตรงนี้นะครับ แล้วให้คุณครูเลือกฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ที่เป็น สัญลักษณ์แสดงหัวข้อนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นจุดดำนะครับ คลิกลงไปหนึ่งทีนะครับ จะกลายเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับทำอย่างนี้เลยนะครับ ในทุกๆข้อเลยนะครับ คุณครูทำไปเลยทุกข้อเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่ ยังทำไปแล้วเนี่ยตัวอักษรมันไม่ตัดออกนะครับ หมายถึงว่าตัวหน้าเป็นกอไข่ขอไข่อยู่ให้คุณครูตัดนะครับ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ คุณครูสามารถลบออกอย่างนี้ก่อนได้นะครับ ลบออกไปเลย ลบออกแบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้คุณครูทำการคลิกสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นหัวข้อนะครับทำให้ครบทุกข้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ก็จะทำไปพร้อมกันเลย นะครับ ค่อยๆไล่ทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะกรอเร็วๆนะครับ ถ้าคุณครูเอ่อในส่วนตรงไหนที่คุณครูไม่ทันคุณครูจะ stop ไปก่อนนะครับ ทำไปอย่างนี้เลย ครบทุกข้อเลยนะครับ ตรงไหนเว้นวรรคอยู่คุณครูก็ขยับให้เรียบร้อยนะครับทำให้ครบทุกข้อเลยบางคนบอกว่าตัดเลขหน้าข้อออกได้ไหมได้ครับคุณครู แต่การที่ผมใส่เลขหน้าข้อไว้เนี่ย มันจะง่ายต่อการที่เราไปใส่ตรงนู้นเพื่อให้เราไม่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 หลงนะครับว่า ข้อไหนเป็นข้อไหนเนาะอันนี้ของมาสเตอร์ครบแล้วนะครับยี่สิบข้อก็ทำหมดแล้วหลังจากที่เอ่อมาสเตอร์ทำเสร็จนะครับมาสเตอร์ก็ทำการบันทึก นะครับ บันทึกตามปกติเลยเป็น เวิร์ด ตามปกติเลยนะครับ คุณครูก็ปิดหน้านี้ไปได้เลย หลังจากที่คุณครูปิดหน้า เวิร์ด ไปแล้วนะครับ ให้คุณครูเปิด เอ่อหน้า Drive ขึ้นมานะครับ หน้า Drive ของตัวเองเนาะก็คือเข้าไปที่ Google นะครับ เข้าไปที่ Google หลังจากนั้นให้คุณครูลงลงอินล็อกอินตรงนี้นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีขีดเก้าขีดตรงนี้นะครับ จุดเก้าจุดตรงนี้คุณครูกดเข้าไปแล้วก็หาคำว่า Drive นะครับ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ แต่ว่ามาสเตอร์ใช้ แปลภาษาไว้มันก็จะกลายเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ พอหลังจากที่คุณครูกดเข้าไปที่ Drive ของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้คุณครูทำการเพิ่มนะครับ หรือว่า new นะครับโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็กดที่เพิ่มตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ใหม่ตรงนี้นะครับ หรือ new นะครับ กดเข้าไปก็จะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ อัปโหลดโฟลเดอร์ อัปโหลดเอ่อโฟลเดอร์ อัปโหลดไฟล์อะไรก็ว่าไป แต่เราเลือกโฟลเดอร์นะครับ เพื่อที่จะตั้งชื่อใหม่นะครับ มาสเตอร์ก็จะพิมพ์ไปเลยว่าตั้งชื่อเลยว่าข้อสอบปลายภาค เรียนที่ หนึ่ง เพื่อจะได้ไม่หลงเนาะเวลาหางานอ่าหลังจากนั้นกดเสร็จหรือสร้างนะครับ เมื่อคุณครูสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยโฟลเดอร์จะขึ้นมาแบบนี้คุณครูดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณแบบนี้เนาะบางคนอาจจะมี หน้าตาอาจจะขยับแปลกแปลกๆไปบ้างแต่ก็จะลักษณะเดียวกันเนาะหลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มไฟล์คลิกขวานะครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะครับอัปโหลดไฟล์ตรงนี้หรือใครจะไปเข้าที่บวกตรงนี้ก็ได้นะครับกดบวกไปแล้วก็อัปโหลดไฟล์ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเมื่ออัปโหลดมาเรียบร้อยเปิดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณครูก็เข้าไปที่ส่วนที่ตัวเองทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับอย่างของมาสเตอร์เอาไว้ที่ไดร์ไหนคุณครูก็ไปหาที่ไดร์นั้นได้เลยนะครับ ลากลงมาก็ได้นะครับคุณครู อ่าเดี๋ยวมาสเตอร์จะทำของป หนึ่ง เอ่อป สอง ก่อนนะครับป สอง ที่เราได้ทำการไว้เมื่อกี้ทำการเอ่อจุดเอาไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณครูก็กดมันเอ่อ Open เข้าไปเลยครับ อ่าเขาจะทำการดาวน์โหลดไฟล์มาตอนนี้คุณครูสังเกตนะครับว่าตรงนี้จะมีนามสกุลที่เป็น Document อยู่นะครับ docx นะครับตรงนี้คุณครู คลิกขวานะครับแล้วก็เปิดด้วย Google เอกสารนะครับเอาใหม่นะครับคลิกขวา แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเปิดด้วยหรือว่า Open with นะครับแล้วก็เลือกเอ่อ Google เอกสารตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอเรากดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูสังเกตไหมครับตรงนี้จะมี นามสกุลที่เป็น doc อยู่นะครับ document อยู่นะครับก็คือจะเป็น docx นะครับก็คือ Microsoft Office นะครับประเภท Word นะครับทีนี้เราได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะต้องแปลงทั้งหมดในเนี้ย ให้มันกลายเป็น Word ของ Google นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องแปลงไฟล์ตรงนี้โดยการบันทึกนะครับกดเข้าไปที่คำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วก็บันทึกเป็น Google เอกสารตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้ง เมื่อกดเข้าไปหนึ่งครั้ง Google จะทำการแปลงไฟล์ให้คุณครูทันทีแบบนี้นะครับคุณครูสังเกตไหมครับไอ้นี้หายไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ Document ตรงเนี้ยหายไปแล้วที่เป็นนามสกุลขึ้นมาสีฟ้าเมื่อกี้นี้หายไปเรียบร้อยที่เป็น docx นะครับตรงเนี้ยหายไปเรียบร้อยนะครับถ้าเราดูตรงนี้นะครับอันเก่าของ Master นะครับก็จะยังมีอยู่นะครับพอมัน Master บันทึกเรียบร้อยปุ๊บก็จะขึ้นเอกสารใหม่ที่มันหายไปแล้วทีนี้พอมันหายไปแล้วทีนี้แหละ ถือว่าจบเป็นการเสร็จสิ้นในการแปลงไฟล์ทีนี้มาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะนำเข้า Google Form นะครับก็จะมีในเรื่องของส่วนเสริมตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับส่วนเสริมให้คุณครูกดเข้าไปที่ส่วนเสริมตรงนี้นะครับ กดเข้าไป คุณครูจะเจอคำว่า Form Builder for Doc ตรงนี้นะครับถ้าคุณครูไม่มีให้คุณครูกดดาวน์โหลดส่วนเสริมตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดขึ้นมาอ่าเดี๋ยวมาสเตอร์ของมาสเตอร์จริงๆมีแล้วนะครับแต่ว่ามาสเตอร์จะพาพิมพ์เข้าไปนะครับคุณครูพิมพ์เข้าไปเลยครับ Form แล้วก็ Builder นะครับ B U I L แล้วก็ D E R นะครับ for doc นะครับ F O R D O C นะครับ แบบนี้นะครับ คุณครูก็คลิกเข้าไปเปิดเข้ามาให้เรียบร้อยนะครับ จะเจอตัวนี้นะครับ Form Builder for Doc ตัวนี้นะครับ คุณครูก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ มาตรงเนี้ยของใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดจะขึ้นว่าติดตั้งนะครับ ก็คือให้กดติดตั้งตามปกติไปนะครับ เมื่อคุณครูติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูก็กดออกได้เลยนะครับ เมื่อคุณครูกดออกเสร็จแล้วคุณครูลองมาเข้าส่วนเสริมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้คุณครูกด rerun ตรงนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเสริมของเราก็จะขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่ปรากฏขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับ คุณครูก็เข้าไปที่ Form Builder for Doc ตรงนี้กด Start นะครับ พอกด Start เนี่ย โปรแกรมก็จะทำการรันตรงนี้นะครับ ข้อมูลเนี่ยเข้ามาในระบบนะครับ คุณครูก็กดตรงนี้ก็จะมี full document นะครับ ก็คือเอาทั้งหมดเลยไหม ก็คือเราก็กด get นะครับ ใช่ ฉันเอาทั้งหมดนั่นแหละของของตรงนี้นะครับ เอาทั้งหมดเลย ทีนี้ตรงนี้ก็จะขึ้นปรากฏมาว่าเขากำหนดให้อะไรบ้าง เป็นหัวข้อไหนบ้างนะครับ ให้เราเลือกได้นะครับ อย่างมาสเตอร์เนี่ยบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่หนึ่งตรงนี้นะครับ เครื่องมือตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยคือมาสเตอร์จะไม่เอ่อมาสเตอร์จะเอาตรงนี้นะครับมาสเตอร์ก็ติ๊กถูกไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เอาไหม ตรงนี้มาสเตอร์ก็เอาด้วยนะครับ ก็ติ๊กถูกไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มาสเตอร์เอาด้วยไหมเอาด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาบอกว่าเอาด้วยหรือไม่เอาด้วยเนี่ย อยากให้คุณครูคิดอย่างนี้นิดนึงว่าลองนับรวมแล้วนะครับ อันนี้หนึ่งบรรทัดสองบรรทัดสามบรรทัด แล้วก็บวกกับข้อทั้งหมดที่เรามีเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณกี่บรรทัด ต้องไม่เกินห้าสิบบรรทัดนะครับ ถ้าเกินห้าสิบบรรทัดเนี่ยหมายถึงว่าจำนวนข้อนะครับ ต้องไม่เกินห้าสิบบรรทัดเนาะไอตัว choice ไม่ต้องนับนะครับ นับเฉพาะจำนวนข้ออย่างเดียวนะครับจำนวนข้ออย่างของมาสเตอร์มี ยี่สิบ ข้อ แล้วก็ยังมีบรรทัดของมาตรฐานอีก สอง บรรทัดเนี่ยก็เป็น ยี่สิบสอง บรรทัดนะครับ แล้วก็รวมตรงนี้อีก สาม ยี่สิบสอง บวกอีก สาม ก็เป็น ยี่สิบห้า ไม่เกิน สี่สิบ เออไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ ทาง Google เนี่ยให้ใช้เราให้เราใช้ได้ฟรี แต่ถ้าเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะไม่ฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูก็ลองดูว่าตัวไหนไม่สำคัญ อย่างมาสเตอร์บอกว่าไอตัวดอกจันตรงนี้ไม่สำคัญ คุณครูก็มาดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีดอกจันอยู่ตรงเนี้ย มันไม่สำคัญ มาสเตอร์ก็ติ๊กออกแบบนี้นะครับ เราก็ลองมาไล่ดูว่าอันไหนที่มันไม่สำคัญนะครับ ตอนนี้ของมาสเตอร์ได้แล้วมีทั้งหมด ยี่สิบหก แถว เห็นไหมครับ ยี่สิบหก แถวตรงนี้นะครับ ไม่รวมตัวเลขข้างหลังนะ ตรงเลขนี้คือเลขหน้าข้อนะ ตรงนี้คือตัวเลขที่เขานับบรรทัดให้เรานะครับ หลังจากนั้นคุณครูเกิด เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยสามารถ create ชื่อได้นะครับ เราก็ตั้ง เราก็ create ชื่อตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปเลย มาสเตอร์ก็ตั้งข้อสอบ ข้อสอบปลายภาค ที่หนึ่งปหนึ่งอ่าเมื่อกี้ปสองเนาะปสอง กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับกดลงไปหนึ่งครั้ง เมื่อกดเครื่องหมายถูกแล้วทีนี้เขาจะปรากฏตัวนี้ขึ้นมาใช่ไหมข้อสอบปลายภาคปหนึ่งคือให้เราสามารถเข้าไปดูหัวข้อก่อนได้นะครับแต่ว่ามาสเตอร์บอกไม่ต้องเข้าไปดูหรอกครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันมันยังไม่มีอะไรอยู่ในนั้นนะครับถ้าเรายังไม่ได้กด import selected นะครับจากนั้นเราก็กด import selected เลยครับ เมื่อเราสร้างทุกอย่างเราตรวจดูเรียบร้อยอ่าหลังจากนั้นก็จะทำการดาวน์โหลดข้อสอบอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ อ่าหลังเมื่อเมื่อกี้มาสเตอร์พาเราทำมาเนี่ยพาคุณครูทำมาเนี่ยก็ใช้เวลาไปสักแป๊บหนึ่งเนาะในการทำเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะง่ายนะครับพอรอบที่สองเนี่ยเมื่อกี้รอบแรกเราต้องต้องมีการดาวน์โหลดส่วนเสริมแต่ว่าส่วนเสริมเนี่ยเราโดดดาวน์โหลดครั้งเดียวก็จะสามารถใช้ได้ต่อๆไปนะครับอ่าหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูไฟล์พร้อมกันตรงนี้เขาบอกว่า imported แล้วนะครับ successfully นะครับเราก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ open form เห็นไหมครับมันจะขึ้นปรากฏขึ้นมาเราเอาเมาส์ไปคลิกค้างเอ่อจี้ค้างไว้เนี่ยมันจะขึ้น open form เราก็กดฟอร์มของเราขึ้นมาดูซิ ข้อสอบปลายภาคเรียนที่หนึ่งปสองนะครับเครื่องมือทดสอบอะไรก็คือจะมาครบแบบนี้เลยหลังจากนั้นแล้วเป็นไงต่อครับนี่เห็นไหมครับก็จะมีรันการรันข้อให้อัตโนมัติครบและยี่สิบข้อ นะครับแบบนี้ลองไปดูนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับเวลาที่จะออกข้อสอบคุณครูสามารถมาแต่งตกแต่งเพิ่มเติมได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับมาสเตอร์บอกว่ามันอยู่กันหลายบรรทัดเกินไปมาสเตอร์ก็จะดึงเข้ามาอยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับก็ Copy วางแบบนี้ได้เลยนะครับเราสามารถแก้ไขใน Google Form เพิ่มเติมได้นะครับ แบบนี้นะครับเราก็กดไปวางให้หมดเลยมันเยอะนะครับมันหลายบรรทัด นะครับเราก็กดไปวางให้ครบ อ่าเรียบร้อยแบบนี้ที่เหลือเราทำไงครับลบทิ้งดิครับ ไม่ต้องเก็บไว้เนาะลบทิ้งไปเลยแล้วก็มาตรฐานตัวนี้ก็เก็บไว้หน่อยก็ได้เพราะว่ามันจะได้เอ่อต่อกันไปข้างล่างทีนี้เขาก็จะกดจำเป็นอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูที่ตั้งค่านิดนึงครับคุณครูตรงนี้นะครับทั่วทั่วไปเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับทุกอันตรงเนี้ยคุณครูต้องไม่ติ๊กอะไรเลยนะครับถ้าเราติ๊กนั่นหมายความว่านักเรียนจะต้องกรอกอีเมลเวลาเข้าทำงานทดสอบเนาะอันนี้น่าจะเป็นความรู้พื้นฐานของการทำ Google Form มาเบื้องต้นแล้วนะครับสำหรับคุณครูหลายๆท่านนะครับหลังจากนั้นนะครับเรามาดูที่แบบทดสอบนะครับเราทำให้เขาเป็นแบบทดสอบ ด้วยนะครับอ่าก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราก็เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ เลือกนะครับว่าให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถดูคำตอบที่ ถูกต้องได้นะครับเราก็ปิดเลยแล้วก็คำตอบที่ตอบผิดเนี่ยเราก็ปิดไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ให้เห็นแต่ค่าคะแนนของนักเรียนอย่างเดียวนะครับ หรือเราจะไม่ให้เห็นเลยก็ได้นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณครูแต่ว่าส่วนตัวมาสเตอร์ทอมเนี่ยจะไม่ให้เออจะให้เห็นค่าของคะแนนนะครับหลังจากนั้นเรากดบันทึกเลยครับคุณครู เรียบร้อย เราลองมาดูฟอร์มกันนะครับ ว่าถ้าเราส่งไปให้นักเรียนจะเป็นลักษณะไหน คุณครูกดตรงรูปลูกตาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้อ่า เห็นไหมครับ ของมาสเตอร์ก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะอย่างนี้เลย ง่ายๆ เวลาเราส่งผู้ปกครองก็จะเป็นอย่างนี้ นักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยกดส่งได้อ่ะวันนี้สำหรับอันนี้นะครับ ถ้าใครสงสัยนะครับมาสเตอร์เอ่อมาโรงเรียนทุกวันคุณครูก็มาสเตอร์ทอมเนี่ยมาโรงเรียนทุกวันคุณครูก็สามารถที่จะมาโรงเรียนแล้วก็มาปรึกษากับมาสเตอร์ได้นะครับ แล้วก็มาสเตอร์ก็พร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้ความแนะนำนะครับ ในเบื้องต้นที่มาสเตอร์จะให้ข้อมูลได้เนาะสำหรับคุณครูคนไหนที่ไม่สะดวกที่จะมาโรงเรียนก็ video conference กันหรือว่าวิดีโอไลน์คุยกันได้นะครับ คุณครูเป็นห่วงทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าพบปัญหาใดๆก็ติดต่อมาสเตอร์ได้ตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ